ช่วงชีวิตมอต้นของเรากัน อันนี้ ตอนที่เรียนห้องเรียนในสวน ใน English โปรแกรมนะคะ ก็ ในสวนก็ลำบากนิดหน่อยมีปัญหาบ้าง แบบแอร์เสียอะไรเงี้ย เป็นบ่อยมากเรื่องนี้ แล้วก็โปรเจคเตอร์ไม่ชัด ใช่ <laughs> เสียงก็ไม่ค่อยได้ยิน อันนี้ตอนที่เราไปทำแลบนะคะ ครูก็ทำอันนี้ให้ดู แต่พอมันผิดพลาด <laughs> ไม่เป็นตามที่คาดหวังเอาไว้ ก็หนูถ่ายเอาไว้ นิดนึง แต่อันที่ได้ก็ถ่ายไว้นะ แต่ว่าหนูไม่ลงหรอก <laughs> อันนี้ก็ถ่าย TikTok ฟินฟิน ฉันชอบตัวเองเวลาที่กับเธอ เลิกแปลกก่อนนะ อันนี้ตอนที่ไปงานพรอมที่ ระยองนะคะ English Camp สวยมากมาก <laughs> อันนี้ตอนที่แบบไปปาร์ตี้นะคะ อันนี้ตอนขึ้นตึกใหม่แล้วดีใจมากๆ ใส่ชุดเนตรนารีมา อันนี้ <laughs> น้องตันตันโดน ปุกจุก จะบอกว่า ห้องเรียนใหม่ บนตึกก็มีความสุขมากๆ แต่ว่าสี่ชั้นก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็โอเค อันนี้ใส่ชุดเนตรนารีอีกแล้ว ก็ชุดเนตรนารีเนี่ยถ่ายบ่อยมาก เพราะรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีนะ ดีแหละ ดีไหม ก็ ก็ดีอยู่แหละ <laughs> แล้วก็ได้ไปค่ายด้วย แต่ว่าม.ปลายเราก็ไม่มีเรียนแล้ว ก็เป็นความทรงจำดีๆเหมือนกัน นี่ อันนี้ตอน ถ่ายแบบเท่มาก อันนี้ถ่าย challenge ของพี่ต้ากับพี่โอม ถ้าเธอไม่รัก เธอไม่รักก็พอไหม ก็จะบอกว่าอายมากๆ แต่ก็ทำอะนะ อันนี้ตอนไปลูกเสือนี่ไง ตอนไปฟาร์มโคนม ไทยเดนมาร์ก ร้อนมาก อันนี้ตอน เดือนธันวา อันนี้เหม็นแมว ตามกระแสหน่อย อันนี้ก็ เป็นช่วงเวลาที่ใกล้ ใกล้จะจบมสามแล้ว น้องเฟิร์นมาถักเปียให้ เป็น ไม่ใช่น้องเฟิร์น เป็น ใช่ เป็นน้องเฟิร์น อันนี้วันสุดท้ายที่ เรียนในห้องนะคะ ก็ถักเปียให้เหมือนเดิม แล้วก็มาเขียน friendship ให้กันอยู่นะคะ อยากจะบอกว่าเฟิร์นเขียนดีมาก อ่านไปแล้ว จะบอกให้ อีอี อันนี้เป็น วันที่ฝนตกนะคะในโรงเรียน ก็ถ่ายเอาไว้ มีความสุขมาก ชอบช่วงฝนตกนะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูก แต่ชอบมากๆ อันนี้ ก็วันนั้นทั้งวันที่เรียนวันสุดท้ายก็นั่งดู โอ้ my god รักจังหวะผิดจังหวะกันอยู่ อยากจะบอกว่า กายแบบแย่มาก นี่คือด่ากายตั้งต้นเรื่องแหละ <laughs> ยังดูไม่จบเลย นี่ รูปพันสุดท้าย ขอบคุณทุกๆคนมากนะ จะไม่ลืมเลย บ๊ายบาย